สวัสดีจ้าสาวกับวันหยุดวันคริสต์มาสนะคะ ดิฉันก็ตื่นแต่เช้าไม่ได้ไปไหนนะคะ ก็เลย เมื่อคืนนี้เอาปลาออกไว้นะปลาโทส ว่าจะทำลูกชิ้นเก็บเอาไว้ใส่ขนมจีนนะคะ แต่ลูกชิ้นนี่มันกินง่ายนะคะ ทุกคนจะทำอะไรก็อร่อยนะคะ โดยเฉพาะเราอยู่ในต่างแดนเนี่ย ขนมจีนนี่พวกเราจะกินกันบ่อยมากส้มตำเหมือนเอามาลวก ใส่เป็น เคียงได้เลยนะคะ หรือว่าผัดกระพงกะเพรา หรือว่ารอบดึกเนี้ย เราแบบหิวข้าวหิวมาม่าใส่ลูกชิ้นมันง่ายหมดแล้วค่ะมันก็อร่อยนะคะมันเหมาะสำหรับการที่เราจะ ทำแล้วก็ คุ้มค่ะเนาะ
นี่เป็นเครื่องทำลูกชิ้นปลานะคะใส่เกลือไปแล้วนะคะใส่เกลืออันนี้ปลามัน โล 600 กรัมเกือบ2 โลนะปลาหั่นเรียบร้อยแล้วจ้ะอันนี้ก็คือเกลือนะคะเกลือเนาะ ใส่เกลือ อันนี้ ต่อปลากิโลนึงปกติก็ใส่เกลือ2 ช้อนใช่ไหมคะแต่มันเลยมาโลครึ่งก็ใส่ไป2 ช้อนครึ่งนะช้อนชาจ้ะ
เราก็จะมาเตรียมด้วยนะคะ
ผงชูรสใครไม่กินก็ออกค่ะผงชูรส1 ช้อนชานะคะผงชูรส 1 ช้อนชา
ใส่ไป 2 ช้อนครึ่งนะคะ
แล้วก็
เพราะว่ามันโล
ต่อกิโลใช่ไหมแต่นี่มันกิโล6 ขีดแล้วก็ใส่ไปครึ่งช้อนชานะคะแต่นี่ก็เอาออกนะคะ
ครึ่งนะ
แล้วก็
เกลือ 2ช้อนครึ่งน้ำตาลก็ 2 ช้อนครึ่งค่ะ
รสดี อะไรก็ได้ ที่จะใส่รสดีหมูนะ รสดีหมูต่อ1 กิโลใช่ไหมผงชูรสช้อนเล็ก
รสดีหมูหรือรสดีไก่ก็ได้ค่ะ
ใส่ไป 2 ช้อนเลย
2 ช้อนครึ่งนะคะ
น้ำตาลนะคะต่อโลใส่ไปเลย
ตามจำนวนกะเอาค่ะ
ใส่ไป2 เลยเพราะนี่มันช้อนน้อยใส่ไป 3 ช้อนเลยนะคะ
น้ำตาล 2 ช้อนครึ่งนะคะ
แป้งมันที่มันเหลือประมาณช้อนนึงนะคะแต่ไม่ใส่ช้อนเล็กนะใส่ประมาณ3 ช้อนนะแต่มันโลครึ่ง
แป้งมัน ปกติแล้ว
เราก็ใส่ไป
ก็โลนึงก็ใส่ 3 ช้อน
ใส่นะคะ
3 ช้อนแต่นี่โลครึ่งแล้วก็กะไปใส่ไป 3 ช้อน
นี่ประมาณ 2ช้อน 3 ช้อน3 ช้อนคืออันนี้มันโลครึ่งใช่ไหมใส่ไป3 ช้อนครึ่งนะคะแป้งมัน3ช้อนครึ่ง
ใส่ไป5ช้อนครึ่งอะไรเงี้ยหรือ6 ช้อนก็ได้ค่ะไม่ซีเรียสนะ
เกลือใส่ไปแล้ว แล้วก็ น้ำเย็นๆเลยนะคะน้ำใส่น้ำเย็นๆ
ใส่มากมันก็
ประมาณ 100
จะเนียนนะคะ ก็จะเด้ง
กรัมแล้วก็ใส่พริก
นะคะ ใส่น้ำประมาณ100 มิลนะคะ แล้วก็
เลยนะคะเนี่ย
เช็คดู
แต่เราต้องแช่
ว่าเขาละเอียดพอไหม นี่ คงต้องไปปั่นอีกปั่น2รอบนะคะ
พอดีนะคะ
ตอนแรกใส่ไป ประมาณ1โลแล้วทีนี้ก็เลยใส่เพิ่มไปนี่ตอนจบนะคะ ก็เพิ่มเข้าไปอีกนะ แล้วมือเราก็คอยคำเครื่องนะคะ อย่าให้มันร้อนนะ ถ้าร้อนลูกชิ้นเราก็จะไหม้ก็เช็คไปเนี่ยนะใกล้จะได้แล้วจ้ะ
น่าจะได้แล้วค่ะ เป็นไอศครีมเลย
ดูไปก็ฟังข่าวไปด้วย อาจจะมีเสียงแทรกเข้ามา
ได้แล้ว
เมื่อกี้ก็ พากไปรอบนึงแต่มันมีเสียงนักการเมืองก็ต้องมาพากใหม่ ตอนนี้เราก็กวาดหน้าให้เขาเรียบนะคะ แล้วเราก็เอาไปแช่ แช่ไว้ประมาณสัก 1 ชั่วโมงได้นะ เพราะว่ามันโลกว่านะ ส่วนที่เหลือเราก็จะไปทำอะไรก็ได้ ชั่วโมงหนึ่งก็พอดีเก็บกวาด เก็บกวาดเสร็จ ล้างเครื่องกลับมาได้เวลาปั้นลูกชิ้น การที่เราปั้นลูกชิ้นทุกคน ทุกอย่างมันต้องเวลาเป๊ะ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 เลยนะ เราจะมานั่งเออระเหยไม่ได้ อย่างเราต้องปั้นให้ทันความเร็วนะคะ อย่างเอามาวางปุ๊บเนี่ย จะขี้จะเยี่ยวนี่ต้องไปจัดการตัวเองก่อน ออกก่อนเลยนะ เราจะวาง เอ้ย ปั้นแบบเนี้ย ปั้นอย่างเงี้ย ปวดเยี่ยวปวดขี้ไม่ได้เลยนะทุกคน คือเราต้องทำให้เสร็จนะ ไม่รู้อ่ะ มันหยุดไม่ได้ค่ะทุกคน มันไฮจีด้วยนะ เราไม่อยากจะเสียเวลาตรงนี้ต้องไปนั่งล้างมืออะไรเงี้ย เราก็ต้องจัดการให้เสร็จเรียบร้อยนะ โอ้ บางทีมันไม่ไหวจริงๆนะ ต้องแบบเร็วๆทุกคน แต่ไม่เคยแบบเคิกแล้วไปเข้าห้องน้ำกลับมาทำต่อเงี้ย นี่เห็นไหมคะทุกคน เราก็ได้ลูกชิ้นหมูไก่ ลูกชิ้นปลา ห่วย <laughs> ลูกชิ้นปลาเด้งๆนะคะ จะกินกับอะไรก็อร่อย น้ำจิ้มไก่ก็อร่อยค่ะ ก็คือว่าแก้ขัดได้ทีเดียวนะคะ ทุกครั้งดิฉันจะใช้ปลาบ้านเรารวม แต่เที่ยวนี้ใช้ปลาทดล้วนๆ